ครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วทีมงานตัวดำเจ๊ผู้เสียผู้ วันนี้มาหนีน้ำกันอีกแล้วครับฝนตกบางหายครับ เจ้าของว่าต้องเอาเนาะ ดูว่าน้ำ แค่คอยองแล้วครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่เพชรบูรณ์ครับ อำเภอชนแดน ขึ้นลาดแคครับพี่น้อง โอ้เกี่ยวกับน้ำครับพี่น้องน้ำคำเก้าคำครับ วันนี้ ขวัญใจโคกน้อยมาบริการเข็นครับ นี่ครับฝนตกเพิ่งหายครับเพิ่งมากันครับนี่บ่ายสามโมงครับสิบห้านาฬิกา เกี่ยวเย็นเลยครับวันนี้ มือสั่นไปนิดยัง ยังไม่มีทุนซื้อที่จับเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สี่เก้าครับวันนี้คนขับอายุสิบสิบหกแล้วกัน พอสิบห้ามาหลายหลายวันแล้วครับพี่น้อง ว่าเพิ่งจัดวันเกิดไปเนาะ เด็กเกียร์อายุ สิบเอ็ดครับ เนี่ยครับ เครื่อง สองร้อยสิบอีสุครับ ไปแบบชิวๆกันเลย น้ำเยอะมากเลยครับพี่น้อง ยัดโบครับยัดโบโรงงานครับวินท้ายเครื่องหน้าแปดครับ ช่วงล่างเดิมๆเลยครับสี่สิบแปดข้อลัลเลอร์ใหญ่ครับ รถคันนี้สี่เก้าครับพี่น้อง ได้อยู่นะครับพี่น้อง ถ้า พูดถึง จะสู้รถเกี่ยวใหม่เขาไม่ได้ก็อาจจะสักนาเป็นตัวหนักครับ รถสี่เก้าก็หลายปีแล้วครับเดิมๆเลยครับพี่น้อง ยังไม่ได้ทำสียังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยครับ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ น้ำมันแพงครับพี่น้อง ก็เลยแย่หน่อย เรามาสาระหรือไร้สาระ สักนิดนึงเนาะ เอฟ ซี ผมตอนนี้อยู่สองร้อยกว่าคนครับพี่น้อง เราก็ พยายาม หาสาระดีๆ แต่ยังว่าแหละงานตัวดำนี่เป็นงานรถเกี่ยวครับก็เลยมีแต่รถเกี่ยวเนาะ ไม่ค่อยจะ ไปที่ท่องเที่ยวก็ถ่ายบ้างแต่เรา ไม่ค่อยได้ ทำคลิป เนี่ยครับพี่น้อง เอาแบบชิวๆกันเลยครับพี่น้อง คลิปนี้จะยาวหน่อย ถ้าชอบคลิปผม เจ๊ปูเสียบูทีมงานตัวดำ ขอบคุณครับ